สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ ก็คือเรื่องการบวกจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินยี่สิบนะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการสลับที่ของการบวกจำนวนนับสองจำนวนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังลูก พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะ การสลับที่การบวก เดี๋ยวมาดูความหมายก่อนนะคะ การสลับที่การบวกก็คือการนำจำนวนสองจำนวนนะลูก ที่นำมาบวกกันนะคะ เราสามารถสลับตำแหน่งระหว่างตัวตั้งกับตัวบวกได้นะคะ เพราะว่าผลบวกที่เกิดจากการสลับที่มันก็จะมีค่าเท่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เด็กๆดูนะลูกข้างบนประโยคสัญลักษณ์แปดบวกด้วยหก แปดก็คือตัวตั้งใช่ไหมคะหกก็คือตัวบวกใช่ไหมคะแปดบวกด้วยหกได้เท่าไหร่ลูกอ่าเด็กๆช่วยกันนับค่ะ เด็กๆนับแปดไปอีกหกจำนวนก็ได้แปดแล้วเท่าไหร่ลูกชูขึ้นหกนิ้วนะคะแปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ได้เท่าไหร่คะได้สิบสี่ใช่ไหมคะ จากประโยคสัญลักษณ์แปดบวกด้วยหกนะคะมันก็จะได้ผลบวกเท่าไหร่ลูกได้สิบสี่ใช่ไหมคราวนี้เราลองมาสลับสลับที่กันบ้างนะคะก็คือหกให้เป็นตัวตั้งแปดเป็นตัวบวกสิเด็กๆช่วยช่วยครูบวกสิคะว่ามันจะได้เท่ากับสิบสี่หรือเปล่านะคะอ่าเด็กๆก็ นับต่อจากแปดไปอีกหกจำนวนก็ได้ลูกอ่าชูขึ้นหกนิ้วเหมือนเดิมนะคะ อ่าแปดแล้วอะไรคะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ได้เท่ากับสิบสี่ไหมคะได้ผลบวกเท่ากันไหมลูกอ่าได้เท่ากันนะคะเด็กๆอาจจะนับต่อจากหกไปอีกแปดจำนวนมันก็จะได้ผลบวกเท่ากับสิบสี่เหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูกการสลับที่การบวกนะคะอันนี้หนึ่ง แปดบวกด้วยหก แปดเป็นตัวตั้งหกเป็นตัวบวกใช่ไหมคะเราจะสลับที่มาอันที่สองก็คือเอาหกไปเป็นตัวตั้งแปด แปดเป็นตัวบวกมันก็จะได้ผลบวกเท่ากันนะคะก็คือสิบสี่นะคะ จากรูปนี้แปดบวกด้วยหกและก็หกบวกด้วยแปด ต่างก็มีผลบวกเท่าไหร่ลูกสิบสี่ใช่ไหมคะดังนั้นนะแปดบวกด้วยหกมันก็จะเท่ากับหกบวกบวกด้วยแปดเราจะเรียกว่าการสลับที่การบวกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะอ่าประโยคสัญลักษณ์อันแรกนะคะหกบวกด้วยเจ็ดเท่ากับสิบสาม หกคือตัวตั้งเจ็ดคือตัวบวก สิบสามคือผลบวกอ่าเด็กๆลองรวมกันที่คะว่ามันได้สิบสามหรือเปล่านะคะเด็กๆอาจจะนับเจ็ดไปอีกหกจำนวนก็ได้หรือจะนับหกไปอีกเจ็ดจำนวนก็ได้เหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามานับเจ็ด ไปอีกหกจำนวนค่ะชูขึ้นหกนิ้วลูกเจ็ดแล้วอะไรคะแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้เท่ากับสิบสามไหมคะอ่าได้ใช่ไหมคะผลบวกหกบวกด้วยเจ็ดก็เท่ากับสิบสาม อ่าเดี๋ยวเรามาลองสลับที่การบวกกันบ้างนะคะอาจจะให้เจ็ดเป็นตัวตั้งหกเป็นตัวบวกบ้างนะคะจะได้เท่ากับสิบสามหรือเปล่าอ้าวเด็กๆลองนับหกไปอีกเจ็ดจำนวนค่ะสลับกันบ้างนะคะชูขึ้นเจ็ดนิ้วลูกอ่านับหก หกแล้วอะไรคะเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้สิบสามไหมคะได้ผลบวกเท่ากับสิบสามไหมอ่าได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นหกบวกด้วยเจ็ดนะคะหกก็คือตัวตั้งเจ็ดก็คือตัวบวกเท่ากับเจ็ดบวกด้วยหก เจ็ดอ่าสลับเป็นเจ็ดเป็นตัวตั้งบวกด้วยหกเป็นตัวบวก ผลบวกมันจะได้เท่ากันไหมคะอ่าได้เท่ากันนะคะก็คือสิบสามใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าการสลับที่การบวกนะคะจะสลับที่ยังไงก็จะได้ผลบวกเท่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ สิบ บวกด้วยแปดเท่ากับสิบแปด สิบคือตัวตั้งแปดคือตัวบวกสิบแปดคือผลบวกอ่าเดี๋ยวลองลองมารวมกันดูนะคะสิบ บวกด้วยแปดเด็กๆอาจจะนับ สิบไปอีกแปดจำนวนอ่าเด็กๆชูขึ้นแปดนิ้วลูกอ่าสิบแล้วอะไรคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดได้สิบแปดไหมคะอ่าได้สิบแปดใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมาลองสลับที่ อ่า เอาเอาตัวบวกนะคะมาเป็นตัวตั้งมั่งก็คือแปดมาเป็นตัวตั้งแล้วก็สิบซึ่งเป็นตัวตั้งมาสลับที่เป็นตัวบวกบ้างอ่าว่ามันจะได้คำตอบเท่ากันหรือเปล่านะคะ อ่าจะก็จะสลับได้ว่าแปดบวกด้วยสิบ แปดบวกด้วยสิบนับนับแปดไปอีกสิบจำนวนก็ได้ค่ะอ่าชูขึ้นสิบนิ้วแปดแล้วอะไรคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดได้เท่ากับสิบแปดไหมคะ เท่ากับสิบบวกด้วยแปดไหมคะอ่าเท่ากันใช่ไหมคะผลบวกนี่มันจะเท่ากันนะคะ ดังนั้นสิบบวกด้วยแปดก็คือสิบเป็นตัวตั้งแปดเป็นตัวบวก อ่าก็จะเท่ากับแปดบวกด้วยสิบซึ่งสลับที่แปดเป็นตัวตั้งเอาสิบมาเป็นตัวบวกผลบวกมันก็จะได้เท่ากันนะคะอย่างนี้เราเรียกว่าการสลับที่การบวกนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างสองตัวอย่างแล้วพอเข้าใจไหมลูกไม่ยากเลยนะคะเพียงแต่สลับที่การบวกเอาตัวตั้งสลับที่ตัวตั้งสลับที่ตัวบวกเท่านั้นเองนะคะคำตอบมันก็จะได้เท่ากันนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะลูกให้เด็กๆเปิดหน้าที่แปดสิบค่ะให้เด็กๆทำข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบนะคะอ่าลงมือทำได้เลยค่ะ อ่าเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะเขาบอกเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะอ่าเดี๋ยวเราดูที่ตัวอย่างก่อนนะลูกเจ็ดบวกด้วยห้าเท่ากับสิบสองอ่าเจ็ดคือตัวตั้งใช่ไหมคะห้าคือตัวบวกสิบสองคือผลบวกใช่ไหมคะเราลองมาบวกกันก่อนค่ะเจ็ดบวกด้วยห้านับเจ็ดไปอีกห้าจำนวนค่ะ อ่าชูขึ้นห้านิ้วเจ็ดแล้วอะไรลูกเจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองได้เท่ากับสิบสองไหมคะได้ใช่ไหมคะอ้าวเสร็จแล้วเราจะสลับที่การบวกมั่ง เอาห้ามาเป็นตัวตั้งเอาเจ็ดไปเป็นตัวบวกบ้างอ้าวลองบวกกันนะคะห้าบวกด้วยเจ็ดเราจะนับห้าไปอีกเจ็ดจำนวนค่ะชูขึ้นเจ็ดนิ้ว ห้าแล้วอะไรคะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองได้คำตอบเท่ากันไหมคะได้เท่ากันใช่ไหมคะก็คือสิบสองนะคะเจ็ดบวกด้วยห้าเท่ากับสิบสอง ห้าบวกด้วยเจ็ดก็เท่ากับสิบสองนะคะ ดังนั้นเจ็ดบวกด้วยห้ามันก็จะเท่ากับห้าบวกด้วยเจ็ดใช่ไหมคะอันนี้เพียงการสลับที่การบวกเท่านั้นเองนะคะจากตัวตั้งเป็นตัวบวกจากตัวบวกมาเป็นตัวตั้งแต่คำตอบมันก็จะได้เท่าเดิมนะคะ เด็กๆพอเข้าใจไหมลูกถ้าเด็กๆพอเข้าใจเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนี้เป็นการสลับที่การบวกนะคะส่วนข้อที่แปดถึงข้อสิบเอ็ดเป็นการบวกตามแนวตั้งนะคะ บวกตามแนวตั้งก็เหมือนกันลูกก็นับต่อจากเลขใดไปหาเลขใดเลขหนึ่งก็ได้นะคะเหมือนกันแต่ทีนี้มันจะเป็น คำตอบได้สองตัวใช่ไหมคะได้สองหลักเด็กๆก็ให้เลขที่อยู่ที่อยู่ข้างหลังเป็นหลักหน่วยนะคะให้ตรงกับตัวบวก กับ กับตัวตั้งนะคะให้ตรงส่วนเลขข้างหน้าอีกตัวหนึ่งก็ให้ยื่นไปข้างหน้านะคะที่สำคัญเลขข้างหลังคือหลักหน่วยต้องให้ตรงตัวตั้งแล้วก็ตัวบวกนะคะอ่ะเด็กๆลงมือทำได้เลยค่ะ อ่ะเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเด็กๆมาเปรียบเทียบกับเฉลยลองดูนะลูกว่าถูกทุกข้อหรือเปล่านะคะ อ่าถ้าใครถูกทุกข้อก็เก่งมากเลยแสดงว่าเด็กเข้าใจนะคะ แต่คิดว่าคงไม่มีใครไม่ถูกใช่ไหมคะเพราะมันไม่ได้ยากอะไรเลยใช่ไหมคะอ่าเสร็จแล้วเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่ตรวจให้นะแล้วก็ลงวันที่ไว้นะลูก สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พบกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ